ปาดมาเล่นตลาดเต่านอครับพี่น้องเฮา ปาดควายจักปีแล้วพ่อ
ปี 3 เดือนครับ
ปี3 เดือนลูกผู้ใดครับ
ลูกหยกเพชรครับ
หยกเพชร
ครับ
พ่อมันเป็นไผหยกเพชรนี่
หยกเพชรพรเป็นใบหยกครับ เป็นหลานใบหยก
อ๋อ ปาดสูงแห้งปี3 เดือนว่าติครับโอ้ย พ่อ145บ่ครับเนี่ย
บ่ทันถึงหรอกครับ
บ่ทันถึงเนาะ
อัน138 39
138 39ป้ามันคือส่งสูงแห้งแต่ครับ
เฉียด40เหรอ
ท่านแล้วอ่ะปี3 เดือนเกือบ140แหม สวัสดีค่ะ โอ้ผู้สาวไม่ได้ทางไหนสวัสดีครับ เอาอีหยังมาผู้สาวผู้เบา ครับผม ปาดควายมางามผมมาสวยนะผมยังมาพ่อได้พี่น้อง <laughs> โอ้ ลูกหยกเพชรสายยกใบยกสวัสดีครับ โอ้งามแท้ว่าปาด โอ้มีหมองตีครับพี่น้องเฮา พูดล่ะ ไล่เก่ากำไรหน้าหลังมากำไรเก่าหน้าหลังมาหมดขวัญพูดล่ะโตแม่ขวัญ แม่ห้างเปิดสินพ่อว่าเท่าไหร่พ่อควายแม่นี่
มาแล้วครับ
เท่าใดนี่ครับ
เปิดไป290,000ครับ
290,000เอ้าคือส่งพูดเพาะแท้ <laughs> 290,000กับพ่อฟังอยู่ได้เหรอครับมันยังงามแหม่ ควายปี3 เดือนแหม่สูงเกือบ140แหม่ โอ้ยคันผมมาสวยก็นี่ผมบ่พอเด้นี่ มาสวยก็ดีบ่เห็นเลยพี่น้องเขาเลยเพิ่งดูป้าดสวยงามแห้งครับมีพี่น้องเขา ควายท้องสีดอกเหล้าเบิ่งนี่ขวัญแม่ห้างเปิดสินซ้ายขวาเลยครับ ควายมาได้ใส่พ่อ บ้านมาได้บ้านไหนครับ มาได้กระนวล บ้านใดล่ะกระนวล บ้านหนองโก ซื้อหยังครับเจ้าของควาย ซื้อโอ โอ้ ปาดปาดทั่ว ไปมางามแห้งเท่าพี่น้องเฮาลูกหยกเพชรว่าซั่น โอ้ย ขอเบอร์โทรแน่ลังหาไปเล่นน้ำครับ
0846027833ครับ
เอาน้องเฮามาพ่อควายงามอยู่ ตลาดเต้าน้อพี่น้องเฮา290,000ว่าซั่นพ่อว่าน้ำเพิ่นอยู่เด้พี่น้องเฮานี่ คันควายสูงปานนี่ปี3 เดือนแหมแต่มันส่งเตือนๆเนาะสนเข้าไหมบ่ครับ แม่นบ่พ่อสนเข้าไหมติส่งเตือนๆแหม พุ่นล่ะ โอ้ยสวยงามแห้งพี่น้องเฮานายกอีหลีครับ <laughs> นายกเลยได้เด้พุ่นล่ะโอ้ยเบิ่งคักๆได้อเถอะ แต่พ่อซ้ำนี่ก็เอาแล้วพี่น้องเฮาควายงามเว้ยเกินอยู่นะครับผมพุ่นล่ะ หยกเพชรว่าซั่นครับ มาจากกระนวลเด้อพี่น้องเด้อ สู้ได้ว่า290,000พี่น้องเฮาคันสู้ได้ก็โทรไปเล่นน้ำเพิ่นเด้อ คันสู้บ่ไหวก็ ชมเอาคือผมนี่แหละครับเนี่ยพุ่นล่ะ โอ้ สุดสุดสุดมาเบิ่งแต่ควายงามล่ะพี่น้องเขาเกิดเลี้ยงอยู่ โอ้ยเห็นเสือที่แรกว่ามันพ่อบุญไหมครับ
บ่ครับ
เห็นไล่เสือว่ามันพ่อบุญโกธาเบีย
บ่เคยมาหลายปีมากแล้วล่ะ
เต้บ่มาหลายมื้อนี้เขาก็สากมาติ
ครับฉากมาก
มามื้อแรกเล่นบ่ครับ
ครับ
ในรอบจักปีครับ
ได้รอบ4-5 ปีแล้วครับ
โอ้ตะกี้ไปเดินสายทางใดครับ
ไปทักทีถาดครับต้นมา
อ๋อสีธาตุ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ มันลูกทางใดล่ะครับนี่
ลูกเอกมงคลครับ
ลูกเอกมงคลนั่นติโอ้แม่น <laughs> อันนั้นครับอันนั้นมงคลชัยครับพี่น้องเขา
มงคลด้วยกัน
อันนั้นมงคลชัยอันนี้เอกมงคลเอกมงคลนี่ลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ
ผม นี่มันมีหลายเด้พี่น้องที่ผมหลงเด้อเอกมงคลเทพมงคล ที่ยังอีกล่ะ เพชรมงคลนี่หลายเด้อพี่น้องเด้อจักปีแล้วพ่อนี่
ปี2 เดือนครับ
ปี2 เดือน
ครับ
ตัววังหันปี3 เดือนตัวนี้ปี2 เดือน โอ้ยไฟงามกับมาเดือนตลาดเด้อพี่น้อง สุดยอดอีหลีหน้าเขาวงเขาควายงามเลยเด้อพ่อนี่ สนเข้าไหมดิครับก็ต้องเตือนแต่
พระเจ้าสนอยู่บ่ผูกเสียปล่อยไปน้ำแม่เล่า
อ๋อตัวนี้ไปเขาแก้วเด้อพี่น้องเหลี่ยมมงเลยนะครับผมโอ้ยตัวนี้ข้อตัน มันบ่มีหม่องตีแหมพี่น้องเฮามันเต็มเลยแหม พ่ออ่องกับบักพร้าวผูกโบสวยงามอีหลีครับ พ่อได้ควายงามเด้อพี่น้องเฮามื้อนี้ แต่ว่ามื้อเช้านี่ควายหลายบ่ครับ
เช้านี่ก็ประมาณ30 กว่าตัว
อ๋อเดี๋ยวนี้มัน9 โมงเด้อครับพี่น้องเฮาผมก็มาซากพ่อได้นี่เท่าใดพ่อนี่
เปิดไว้14,500ครับ
145,000
ครับ
เอ้า ตัวนั้น290,000ตัวนี้145,000นู้สิพ่อญาติกันซะติ มาได้ไสครับพ่อ
มาจากอำเภอโนนสะอาดครับ
อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี
ครับ
ชื่อหยังครับ
พ่อแสงครับ
พ่อแสง อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีเนาะเคยมียูทูบเบอร์ไปลงคอกจักเที่ยบ่
ครับ เคยอยู่ไปบ้านเทียมเขาจะลง
อ๋อบ่หมายถึงฟาร์มพ่อแหมเคยมีบ่
บ่มีครับผมมันบ้านพ่อธรรมดาครับ
อ๋อเจ้ามาสากพ่อยูทูบเบอร์
บ่เคย
มือท่องนี่ <laughs> ขอเบอร์โทรนะฮะไปเล่นน้ำอยู่โนนสะอาด
มีอย่างเดียวครับ ครับ
เมียน้อยผมอยู่ทางนั้น3 คนนะ
083
ครับผม
148 5126ครับ
ครับพี่น้องเฮาลังห้าไปยามเมียน้อยเดี๋ยวสิแวะเล่นน้ำเด้อพ่อเด้อพ่อหยังก็ครับ
พ่อแสงครับ
พ่อแสง อันนี้ปี4 เดือนเปิด140,000ครับแต่ว่าโตวังหันปี3 เดือน290,000อันนี้ปี2 เดือน เปิด145,000 130,000ให้บ่ว่า
ก็มาคุยกันเบิ่งครับ
<laughs>
ว่าถ้าพ่อมองซื้อไปเท่าไหร่ก็ขาย
เออ โทรมาปฏิว่าจานก่อนฮักต่อให้แล้วปฏิว่าอีกเด้อพี่น้องอย่ามาหาเว้าเด้อพี่น้องเด้อมันบ่เป็นแนว <laughs> คุยกับเพิ่นเหล่าเด้อพี่น้องเด้อ ผมเฮ็ดคลิปเพื่อความบันเทิงครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อโอ้ผมมาสวยเด้อพี่น้องเฮา มื้อเช้าเพิ่นว่ามีควายอยู่30ตัวเด้อผมมานี่9 โมงนะครับผม พอควายงามอยู่2ตัวนะครับแต่ว่าก็นี่ล่ะพี่น้องเฮาจริงๆมันบ่ได้ลงเด้ควายราคามันก็ปกตินะครับ ปกติบ่ได้ลงนะครับสวัสดีครับพ่อ ใส่พ่อนั่นตีลูกมัน
เนี่ยลู
ลูกหยังล่ะครับ
กเถิก
ลูกเถือก
ลูกข้างบ้าน
ลูกทางบ้าน ใครอยู่ว่าลูกย่ำ <laughs> ใครอยู่ว่าลูกย่ำหน้าประตูนะครับผม ได้ลูกยักตัวแล้วพ่อ
นี่แหละตัว ที่สองอ่ะ
ตัวที่สองแต่ว่าบักเถือกเนาะ บักเถือกนี่ขวัญทัดดอกไม้สองดอกใส่ขวาผลได้อจักเดือนแล้วพ่อ7 เดือน เอามันเฮ็ดหยังอยู่7 เดือน
ว่าปานนั่นดอก
<laughs> วันนี้แม่มันใส่หยังแล้วเลย บ่ทันทับอ๋อ เอาเท่าไหร่พ่อคมเนี่ย
พวกนี้เปิดเลย55
55,000เอาพ่อคือได้เอาไว้ตลาดดนแถเปิด55,000ไหม
เขาพ่อมาก
เตี้ย โอ้โคมท้องเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยลูกเถือกแม่ เงี้ยวๆให้ลูกสองตัวแล้วพ่อนี่เนาะตัวที่สองเนาะวันนี้ใส่อีกก็ตัวที่สาม มักสร้างไปใส่สร้างมักยี่ลาบใส่ยี่ลาบครับ มักกระทิ่งใส่กระทิ่งมักสิงโตใส่สิงโตเด้อพี่น้องเด้อ55,000มองเอามองมีมองคุยกันจักหน่อยบ่พ่อนี่
นี่
เตี้ยโอ้นะเอา อ๋อสุดยอดเลย ซ้ำนี่ก็เสียวได้เด้อพี่น้อง55,000นะครับผมพ่อหยังก่อครับพ่อเค้นเนาะ พ่อเค้นบ้านใดก่อ
ว่างต่อ
บ้านวังต่อ
ตำบลมันข้อ
คือว่าให้ลูกไปยามฟาร์มจักเสียเนี่ยใจถึงๆเนี่ย
ห่วย นายก่อนบ่ไปหาพ่อเอาใจไว้เนาะ
โอ้ยรอมีได้พ่อใหญ่เชิดพ่อใหญ่สุชาติเด้อเลยเอาอยู่เด้อสองคอกกันเด้อนะครับผม ขอเบอร์โทรนะพ่อ
094
ครับผม
270
ครับ
3383
เอาโอเคครับพี่น้องเฮาซ้ำนี่แหละควายนะครับผมมาสวยนะครับแต่ว่าเตรียมขั้นผมมาพอควายงาม สองโตแล้วก็มีโค้มท่อง55,000ว่าซั่นนะพี่น้องเฮากับพ่อแต่ว่าโตนี่นี่โอ้สุดยอดดีหลีครับพี่น้องเฮา ดูดีนะครับผม290,000อีกตัวหนึ่ง140,000นะครับพี่น้องก็ พี่น่าเอาครับแต่ว่ามื้อนี้ตลาดไหวแล้วครับพี่น้อง9 โมงแล้ว เดินทางต่อเฮาดนๆแวะมาเยี่ยมตลาดที่ครับพี่น้อง ก่อนฮักคนค้นชีวิตครับ